โอ้ เดี๋ยวตูตามอีก โอ้ มันแบ่งโซนกันเลยเนาะ ปลาตะเพียนฝั่งโน้นไม่กล้าเข้ามา โอ้ ฝั่งนี้ปลาดุกนะครับ อ้าว ไม่พอเอามาอีก อ่ะ เดี๋ยวถ่ายต่อนะครับ มาอีกชุดหนึ่งครับ
เป็นตัวใหญ่เลย
ปลานิลก็มีนะครับ ปลาตะเพียน ปลาดุก โอ้โห มากินข้าวจ้า ตัวใหญ่ๆ อ้าปากทีเดียวหมดเลย